ทำไม DW ถึงฟันหลอ สวัสดีครับ นักลงทุน DW16 ทุกท่านดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับ รายการที่จะมาแบ่งปันความรู้ DW กันนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ บอสศิรวัฒน์จากทีม DW16 ครับ
ครับกับผมปั๊มพานุพันธ์จากทีม DW16 เช่นกันนะครับ
โอเค วันนี้ topic สบายๆนะฮะ EP นี้ 21 แล้ว
ครับทำไม DW ถึงฟันหลอเนาะ โอเค
อาการฟันหลอเป็นยังไงครับ ก็ ช่องมันมี การกระโดดนะ
อืมใช่
สำหรับคนที่ไม่รู้แต่คนที่อยู่ในตลาดก็น่าจะรู้แหละฟันหลอคือมันไม่ชิด
ช่องมันไม่ชิดแล้วกันเอ๊ะทำไมแต่ละช่องทำไมมันมีช่วงที่ช่องไม่ชิดในวันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ โอเค โอเค
ก่อนอื่น
ครับ
เป็นเกร็ดความรู้ก่อนเพราะว่าจะไปถึงเรื่อง sensitivity เนี่ย ถ้าคุณเทรดไปสักพักจะรู้ว่าเซนส์มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะ
ใช่
สองปัจจัยเนี่ยจะมีเรื่องเวลากับราคาหุ้นแม่สองปัจจัยเนี้ยจะทำให้เซนส์น่ะขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อืมฟันหลอนี่ต้องบอกว่าเกิดจากเซนส์แล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่ก็ดูได้จากเซนส์เซนส์หนึ่งเซนส์หนึ่งคือช่องต่อช่องเซนส์ต่ำหนึ่งก็คือมันก็จะหนืดๆหน่อยแล้วบางทีอาจจะไม่ขยับบางช่องแม่
มี อ่า
เซนส์มากกว่าหนึ่งก็คือจะเริ่มมีอาการกระโดดช่องหรือก็เรียกว่าฟันหลอนั่นเองนะครับ
อ่า
อันนี้ปูพื้นก่อน
ครับ
ทีนี้ก่อนจะไปถึงฟันหลอเนี่ยเดี๋ยวผมคุยเรื่องปัจจัยที่ทำให้เซนส์เปลี่ยนปัจจัยแรกก็คือเวลาก่อนละกันก็คืออายุนั่นแหละ
ครับ
อายุของ DW เนี่ยเมื่อมันลดลงนะฮะดูจากกราฟนะครับ
ครับ
แกน Y นะแกนตั้งเนี่ยจะเป็น sensitivity นะครับ
อันนี้เป็นเซนนะโอเค
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาที่เหลือ
อายุ
อายุ
ที่เหลืออันนี้เป็นสัปดาห์นะครับ
นี่เป็นรายสัปดาห์นะครับ
ใช่เดี๋ยวมันจะละเอียดเกินผมไปทำเป็นลองเป็น ทีละหนึ่งอาทิตย์ละกัน
จะได้เห็นชัดๆนะครับ
โดยการหยิบเอา out the money DW นะครับ
ครับ
มาเป็นตัวอย่างแล้วก็หุ้นแม่เนี่ยคงที่เดี๋ยวเราฟิกราคาหุ้นแม่ไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวดูว่า sensitivity เนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของ DW ส่วนใหญ่จะเป็น out the money กันแหละในตลาดที่ลูกค้าเทรดกันนะมันจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับก็วันแรกของมันเนี่ยหรือคือสัปดาห์ที่20ตอนมันจะมีอายุ22สัปดาห์เนี่ย
ครับ
เซนมันก็เริ่มที่1แหละครับเพราะว่าทางผู้ออกก็จะดีไซน์ให้เซนน่ะมันก็สวยๆวันแรกเนาะ
ใกล้เคียงหนึ่ง ครับ
ใกล้เคียงหนึ่งใกล้เคียงหนึ่งใช่ ใช่สมมติราคาหุ้นแม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ทุกๆวันที่ผ่านไป มันเซนก็จะค่อยๆ drop ลงอย่างช้าๆนะครับ
อ่าใช่พอใกล้หมดอายุเนาะ
ใช่วิ่งเข้าหาศูนย์ ก็จะเป็นที่มาที่ไปที่ถ้าใครเทรดอยู่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตอนตัวที่อยู่น้อยๆเนี่ยเซนจะไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่เลยเซนจุด2 จุด1บ้าง
อ่าใช่ ใช่ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แนะนำว่าให้เทรด DW ที่มีอายุคงเหลืออยู่เนาะใช่
เยอะๆหน่อยใช่ใช่
เยอะๆหน่อย หรือเทรดตัวใหม่อ่ะเพราะว่าอย่างนี้กันในกรณีที่ราคาไม่ได้ผิดเพี้ยนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ก็ให้มีอายุสักเดือน2เดือนขึ้นไปก็จะดีอันนี้
ครับ
นะฮะก็จะเห็นว่าเนี่ยพออายุเหลือสัก8 4อาทิตย์เนี่ยเลข4%ก็จะน้อยแล้ว
น้อยแล้ว
นะครับโดยทั่วไปนะ
แม่ขยับลูกอาจจะไม่ขยับเลยก็ได้
ใช่ก็จะอึดอัดหน่อยเวลาเทรดนะครับแต่ถ้าคนไหนมีประสบการณ์ก็ได้ครับก็ดูตารางแล้วเทรดไปนะฮะแต่ผมก็เตือนมือใหม่ก็ให้เทรดตัวที่สดๆใหม่ๆออกมาจากผู้ออก ล่าสุดจะดีกว่า นะครับอันนี้เป็น ปัจจัยแรกนะครับคุณปาล์มเป็นเวลานะฮะ
ครับ เรื่องเวลานะโอเค
เรื่องเวลา
ใจที่สองนะครับ
อันนี้แหละอันนี้สำคัญและปัจจัย2จะเกิดขึ้นบ่อยคือ ราคาหุ้นแม่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมีผลไงกับเซนบ้าง จะจบในกราฟนี้
แต่ตารางนี้เรากลับกันเราไป fix เรา fix เวลาสมมติเวลาคงที่เนาะ
เวลาคงที่เวลาคงที่ สมมุตินะครับตอนนี้ อยู่ไงดีอ่ะแกน NX แล้วกันแนวนอนครับเป็นราคาหุ้นแม่แล้วกันนะครับ
นี่เป็นราคาแม่นะครับ
ราคาแม่นะครับแล้วทางซ้ายทาง
นี่ก็
แนวตั้งทางซ้ายเนี่ยเป็น sensitivity นะครับ จะเห็นว่า ราคาหุ้นแม่เนี่ยเมื่อมันเพิ่มปรับตัวขึ้นนะอันนี้ผมเอา core DW นะครับ
ครับ
เซนน่ะ เซนก็จะมีค่อยๆมีค่าที่สูงขึ้นสูงขึ้นทีนิดทีนิดนะครับ
ชันขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่ใช่
ใช่ก็คือจากหนืดไปเป็นเซนหนึ่งแล้วก็ อาจจะไปเกินหนึ่งก็ได้นะครับ
อืมครับเอ๊ะทำไมตรงนี้คุณบอสเขาทำไมมันกระโดดอย่างนี้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราทีเนี้ยไอ้ตรงจุดกระโดดเนี่ย มันไม่ใช่ว่า10ช่องกระโดดทีอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ว่า
ครับ
spread หุ้นแม่เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ต้องบอกว่าในตลาดไทยเนาะมันจะมีเรื่อง
โอเคนะ
spread ราคาของหุ้นเนาะ
ถูก
ทุกท่านที่เคยเทรดหุ้นก็จะบอกแต่ละช่วงเวลามันก็จะมีช่วงราคา2ตังค์บ้าง5ตังค์บ้าง10ตังค์
อืม
25สตางค์บ้างอะไร
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับราคาหุ้นแม่นะครับอันนี้
ใช่ทีนี้ไอ้เซนเนี่ยมันก็คิดมาจากการเอา spread แม่ลูกมาเข้าสู่นั่นแหละเพื่อให้เกิดตัวเลขนะ
อ่า ครับ
ทีนี้ไอ้พอไอ้ spread หุ้นแม่เปลี่ยนจาก5เป็น10ตังค์10ตังค์เป็น25เนาะ25เป็น 50เนี่ยทุกๆการจัมป์ของ
จุดนี้
spread แม่เนี่ยมันทำให้เซนเกิดการกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดลงก็ได้แล้วแต่อันนี้เคสที่ผมเอามานี่เป็นกระโดดขึ้นแล้วกันนะถ้าเรามองจากซ้ายไปขวาเหมือนหุ้นแม่ค่อยปรับตัวขึ้นนะ
ครับ อ่า
แล้วพอไปถึงตรง10บาทมาจุดเปลี่ยน spread ระหว่าง5ตังค์กับ10ตังค์เนี่ย
ครับ
เซนตอนแรกที่มันอยู่ทางโซนซ้ายเนี่ยโซนต่ำ10บาทเนี่ยมันกำลังเทรดดีๆอยู่เลย
ครับ
มันทำให้
ประมาณใกล้เคียงหนึ่งเนาะตรงนี้
ใกล้เคียงหนึ่งอยู่ดีก็กระโดดขึ้นมาได้
พอ spread จาก5สตางค์เป็น10สตางค์เนี่ยก็คือ2เท่าแล้วกันมองง่ายๆตัวเซมว่าจ้ำเลย2เท่าอันนี้ณช่องนี้นะครับณช่อง
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะเป็นอยู่ในโซน2กว่า
ครับ
2ขึ้นไปเนี่ยทางขวาไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆ
ทีนี้โดยปกติ ถ้าใครเทรดสักพักก็จะรู้ว่าเดี๋ยวผู้ออกก็จะมีการออกตัวใหม่มาให้
ครับ
spread ในโซน10บาทขึ้นไปเนี่ยกลับมาอยู่ที่เซนหนึ่งนะเหมือนกับปรับแต่ง
อืม อ่า
DW ตัวใหม่ให้มันเทรดช่องต่อช่องมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าพอ DW มันกระโดดแบบทุกๆ2ช่องเนี่ยหรือ2ตังเนี่ยนะลูกค้าก็จะอาจจะไม่นิยมกันโอเค
ก็ High Risk High Return ก็คือหลายท่านก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ใช่มันลื่นเกินมันก็โดดขึ้นโดดลงนะครับ
ครับผม
นี่คือที่มาที่ไปของมันนะฮะ sensitivity ก็คือฟันหลอนั่นแหละ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวโฟกัสไอ้ตรง จุดเปลี่ยน spread นิดนึงนะครับ
ตรงนี้นะ
โอเคตรงนี้นะฮะ คือเมื่อกี้จะพูดไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูเป็นแบบอันต่อไปแล้วกันครับเป็นตารางนะว่าพอเราอยู่ในตารางเนี่ยมันเห็นเป็นยังไง
ใช่เพราะ sens ที่เปลี่ยนทำให้เกิดฟันหลอได้ง่ายนะครับ
ใช่ เวลาเทรดอยู่ในแอปเทรดนะสมมติสตรีมมิ่งเนี่ยก็จะเห็นการเสร็จ bid offer ของ MM ที่เอ๊ะทำไมมันเหมือนหลออยู่1 ตังตรงกลางใช่
ครับ มันหายไปบางช่อง ใช่
ก็จะเกิดอาการนี้บ่อยเวลามันเปลี่ยน spread นะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราดูตารางเป็นราคาแม่นะฮะอันนี้ผมหยิบ PRM มานะเป็นตารางราคา
ครับ
DWPRM
ของที่ 13
DW16 นะครับ โอเคผมก็ลองซิมมาดูว่าเอ๊ะตอน PRM แม่เนี่ยสมมุติจะเปลี่ยน spread นะตอนแรกมันยังอยู่ในเซนต์1อยู่ตอน ซื้อขายตรง9บาทต่ำ10 บาทเนี่ยเซนต์ยังอยู่ใน1บาท1ต่อ1อยู่ช่องต่อช่องอยู่แล้วพอเปลี่ยน
ครับ
spread เนี่ย ที่เรียกว่าฟันหลอเนี่ยราคา DW มันเห็นเป็นยังไง โอเค
อืม
ถ้าเราโฟกัสตรงคอลัมน์ที่2เนี่ย เห็น13เมษนะครับจริงๆมันคือราคา DW แหละมันก็จะไล่มา24 25 26สตางค์นะพอถึง 27ปุ๊บ
อ่า
มันคือ10บาทแล้วคู่กับ10บาทแม่เนาะ พอมันเปลี่ยน spread
ที่ spread มันเปลี่ยนเนาะเป็นจุดที่ spread เปลี่ยนนะครับใช่
ใช่เป็นจุด spread เปลี่ยน10บาท พอมันขึ้นเป็นแม่มันเปลี่ยน spread จาก5ตังค์เป็น10ตังค์เนี่ย DW มันก็จะเบิ้ลเบิ้ลละ
อ่า
มันจะไม่ได้ขึ้นลงทีละช่องแล้ว
ครับ
มันจะขึ้นลงทีละ1ตังค์คูณ2ก็คือ2ตังค์แล้ว
ก็เหมือน spread มันเปลี่ยนมันก็คือหนึ่งช่องมันก็คือสองเท่าเดิมนั่นแหละมองอย่างนี้กัน
ใช่ มันคือ2เท่าเดิมแม่
ณจุดนี้นะครับณ spread ช่วงนี้นะครับ
ใช่ ก่อนหน้านี้แม่มัน1ช่อง5ตังค์กลายเป็นแม่1ช่องเป็น10ตังค์แล้วอ่ะ
สิบต่างใช่ลูกก็ต้องขึ้นตาม
ใช่ พอลูกขึ้นตามมันก็กลายเป็นลูกก็ต้อง2ช่องนะฮะ
ใช่ณจุดนี้ sens เลยเปลี่ยนเป็นสองถูกไหมครับประมาณสอง
ใช่ ใช่ประมาณ2ไอโซนข้างบนเนี่ยก็เป็น2เวลา
ครับ
ดูตารางจะเห็น27 29นะฮะ2ตังค์แล้ว 29 31
อ่า ครับ31 33มา
33ทีนี้เวลา
ทั้งที่แค่ช่องเดียวเหมือนกัน
ใช่แต่ใช่ช่องเดียวคือแม่ก็คือช่องเดียวเหมือนเดิมแต่ว่าช่องมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้น
ช่องมันใหญ่ขึ้นใช่
โอเคเวลาไปมองใน
ลูกที่เราเห็นในสตรีมมิ่งมันจะตั้งชิดใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นฟันหลอเนาะตรง28ก็จะไม่มีเนาะตรงนี้
ใช่
แต่ว่าอาจจะมีเป็นไปได้ว่าอาจจะมีนักลงทุนท่านอื่นมาตั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็บาง
อ่ะ ใช่
จังหวะก็อาจจะเห็นมันชิดกัน
อย่างตอนแรกมันอาจจะตั้งอยู่ที่25 26 นะครับ26
ครับ
27แล้วพอมันถึงจุดเปลี่ยน
อ่า
spread ก็เป็น27 29
79ใช่
ใช่28ก็ฟันหลอไป
ครับ
โอเคหรือว่า29 31 30ก็ฟันหลอไป
อ่า ครับ
แต่อย่างที่คุณปั๊มบอกถ้ามีนักลงทุนท่านอื่นอยากซื้ออยากขายบางทีเสียบมาก็ได้นะ
อืมใช่ก็ยอมจ่ายแพงกว่า
ใช่สมมุติถ้าเป็นคนซื้อเสียบ28ตอนนั้น bid อยู่27 bid ของ
ครับ
Market Maker เนาะเขาจ่าย28ก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าอยากแซงคิว27อ่ะอยากได้ของ28 อ่ะใช่ได้ของก่อน
ครับ ใช่ อยากได้ก่อนอยากได้คิวก่อนเนาะก็
ใช่
ยอมจ่ายแพงกว่าหรือว่าขายได้
แพงกว่า ใช่
ขายไปก่อนหรือว่าซื้อก่อน
ใช่หรือขายมาตั้ง28เงี้ยเอ้ยก็ไม่อยากตั้งขาย29อ่ะเพราะอยากได้คิวก่อนก็อยากก็ตั้งขาย28 ก็มี
ครับ
โอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเห็นฟันหลอช่องนึงโดยปกติช่องนึงนะแต่มากผมว่าเห็นฟันหลอ2ช่องนี่ก็คิดว่านานๆจะเกิดทีหรือว่าอาจจะเป็นกรณีไม่ปกติแล้วช่องนึงยังพอเข้าใจได้นะให้นักลงทุน
ครับ
รู้ตรงนี้ไว้ก็จะได้ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้เทรดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ไปดูตารางก่อน
อย่าเพิ่งตกใจนิดนึง
อย่าไม่ต้องตกใจ
ครับ
ถ้าตารางมันแบบอ๋อตรงนี้มันช่องฟันหลอพอดีอ๋อหรือว่าแม่เปลี่ยน spread พอดีทำให้เกิดการฟันหลอบ่อยเลยเงี้ยจะได้รู้ว่ามันก็เป็นแค่นั้นแหละ
อืม
MM ก็ยังยิง bid offer ตรงตามตารางอยู่ดีนะฮะ
จริงๆก็คือยังเทรดได้นะฟันหลอแต่ว่าแค่เซนส์มันอาจจะมากกว่าหนึ่ง
เหมือนเดิม ใช่แต่ถ้าไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรครับก็ลองหาตัวอื่นๆต่อไปได้ไม่เป็นไรโอเค
ครับ
ก็สรุปได้ สองข้อหลักๆนะข้อแรกก็คือ
ครับ
DW จะเริ่มฟันหลอหรือกระโดดเนี่ยเมื่อเซนเกิน1
อ่า
นะโอเคนะ
ครับ
คือเซน 1.1 มันก็มีโอกาสฟันหลอแล้วล่ะแต่ว่ามันนานๆเกิดขึ้นที
ครับ
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยครับก็จะฟันหลอมากขึ้นหรือกระโดดมากขึ้นเมื่อเซนสูงขึ้น
มากขึ้น ใช่ อาจจะมีบางตัวที่เกิดราคาแบบแม่
โอเค
move แรงๆเนาะแบบขึ้นไปก็อาจจะทำให้เกิดเซนส์3เซนส์4ก็ได้ก็จะเห็นฟันหลอ 3-4ช่องก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจก็ที่สำคัญคือดูตารางเนาะว่าราคาตรงตารางอยู่หรือเปล่านะครับ
เป็นไปได้ไหม ใช่ครับ ใช่คือโค้งสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่ดูตารางอยู่ดีใช่ครับดูตารางนี้เป็นสุดท้ายเลยพอเราดูแล้วว่าโอเค
ใช่
bid offer ในตลาดจริงเนี่ยMM ได้ วางตั้งตรงตามตารางนะเทรดได้แล้วก็เทรด โอเคนะสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
โอเค EP นี้ ประมาณนี้ครับเรียนรู้เรื่อง sens และการเปลี่ยน spread ของแม่นะครับมีผลยังไงกับ sensitivity ของ DW นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ ก่อนจากกันนะครับ Channel ของเรานะครับ
ครับ
Line OA นะครับ @dw16 นะครับเสิร์ชได้นะครับในแอป Line เลยนะฮะ
ก็สามารถขอตารางราคาได้นะครับตรงนี้แล้วก็มีคำแนะนำการเทรดประจำวัน
ใช่พิมพ์ชื่อ ทุกเช้าใช่ทุกเช้าจะยิงคอนเทนต์นะครับแนะนำเทรดให้นะครับใน
สามารถเข้ามา ครับ
Line
ครับผม
โอเค อันนึงเป็นห้องรวมกลุ่มนักเทรด DW นะครับ ตอนนี้ก็โสจะเกือบ
ครับ
5,000 ชีวิตแล้วนะผมว่าใกล้ละ
เอามาแชร์ไอเดียกันเนาะอัปเดตข่าวสารกันนะครับจากนักลงทุนหลายๆท่านนะครับ
ก็เป็น ใช่อัปเดตข่าวสาร ใช่ Line Open Chat นะครับ DW16 นะครับผม
ครับ
โอเค Channel บ้านหลักของเรานะครับ Facebook เลย Search DW1 นะครับติดตามข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆให้กันทุกวันเลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็
ก็มีแนะนำเนาะประจำวันเนาะว่าช่วงนี้วันนี้เซนส์ตัวไหนที่ใกล้เคียงหนึ่งน่าเทรดแล้วกันก็มีทุกวันนะครับแล้วก็
ใช่ก็ มีรายงานทุกเช้า
มีแนะนำเทรดประจำวันด้วยเนาะในทาง Facebook นะครับ
ครับ พูดถึงเซนส์ใน EP นี้ก็ ใน คอนเทนต์ประเภท sens ใกล้หนึ่งเนี่ยเราจะมียิง ทุกๆเช้าอยู่แล้วนะครับเผื่อเพราะเราทราบว่านักลงทุนก็ชอบนะฮะ
ครับ
sens ประมาณ 0.8 ถึง 1.2 อะไรเงี้ยเราก็จะมีการ
ครับ
filter DW เหล่านั้นทุกๆเช้าเลย
อืม
มาให้คือยิงใน Line OA แล้วก็ Facebook DW16 นะครับ
ครับ
ก็เป็นเหมือนแผนก็เป็นเหมือนฟิลเตอร์มาให้ นักลงทุนได้เลือกกันเลยว่า
เป็น shortcut แล้วกันนะให้นักลงทุนสามารถคลิกได้เลยไม่ต้องมานั่ง
shortcut เลย
search เองนะครับตั้งแต่แรก
ใช่ไม่ต้องมานั่ง search เองเราก็ทำคอนเทนต์นี้ให้ยิงเป็นภาพออกไปให้ง่ายๆเลยว่าวันนี้ตัวไหน sens กำลังได้ช่องต่อช่องนะฮะ
ครับ
โอเคสุดท้ายนะครับก่อนจากการ DW16 Turn Pro นะครับรายการเราอัปโหลดคลิปวิดีโอนี้ทุกๆเช้าวันเสาร์นะครับ 10 โมง
ครับ ครับทาง Facebook นะครับ
ทาง Facebook
DW16 ครับ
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 อย่าลืมกด Favorite นะครับจะได้เห็นมันเด้งขึ้นมาไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับ
ครับ ครับ
โอเค สำหรับ EP นี้หวังว่านักลงทุนจะได้ความรู้เรื่อง DW ฟันหลอและ Sensitivity มากขึ้นนะครับ
ครับผม
ผมกับปั๊มก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ